สนับสนุนโดยฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter ฟอกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปุ๋ยตรากระต่ายละลายดีเหมาะกับพืชผักและไม้ผลทุกชนิด
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง ตุลาคมกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตา วันนี้ต้องติดตามความคืบหน้าเหตุรถไฟชนรถบัสที่กำลังจะไปทอดกฐินนะครับเพราะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากเป็นเรื่องที่เราคงจะต้องดูกันทุกมิติโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ที่เกิดขึ้นบริเวณจุดลักผ่านทางรถไฟเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งถือว่าเป็นปัญหาเรื้อรังที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข เรื่องนี้ร้อนไปถึงนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่าล่าสุดสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปสาไปหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้พร้อมกับไปดำเนินการหาวิธีป้องกันและแก้ไขปัญหานี้ในอนาคตครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงได้แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถไฟชนรถบัสระหว่างเดินทางไปทอดกฐินนะครับ โดยนายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่านายกได้กำชับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราหน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยหน่วยบริหารการแพทย์ฉุกเฉินรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งดูแลและให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและอำนวยความสะดวกแก่ญาติผู้เสียชีวิตให้ดีที่สุด พร้อมสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้เพื่อดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาในอนาคต ทางด้านนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งการให้ตรวจสอบทั่วประเทศนะครับว่ามีจุดตัดทางรถไฟไหนบ้างที่ไม่มีไม้กั้นไม่มีอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัย โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ของงบประมาณจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกปท.ของกรมการขนส่งทางบกเพื่อดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยให้ครบทั้งประเทศ ทั้งนี้ถ้าเกิดตรวจสอบจุดตัดทางรถไฟแล้วพบว่าไม่ได้มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องก็จะปิดจุดดังกล่าวนะครับแต่ถ้าเกิดขออนุญาตอย่างถูกต้องก็จะต้องติดตั้งอุปกรณ์ให้ครบถ้วน ซึ่งถ้าเกิดงบของกปท.ไม่พอก็จะดำเนินการของงบกลางต่อไปครับ
ทางกรมรางนะครับ ก็ได้ขอเงินจากกองทุนความปลอดภัยของกรมขนส่งนะครับ ในการที่จะศึกษาและจะดำเนินการติดตั้งให้ครบทั่วประเทศนะครับ แล้วก็จะดูว่าตรงที่ขออนุญาตไม่ถูกต้องเนี่ยมีความจำเป็นหรือไม่นะครับ ที่จะต้องจุดตัดอยู่ ถ้าไม่มีความจำเป็นเราจะปิดนะฮะแต่ถ้าเกิดมีความจำเป็นเนี่ยก็ต้องทำให้ถูกต้อง แล้วก็ติดอุปกรณ์ให้เรียบร้อย
เมื่อผู้สื่อข่าวถามย้ำถึงเรื่องงบประมาณในส่วนไม้กั้นถูกตัดโดยกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ นายศักดิ์สยามก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงแต่ไม่เป็นไรจะพยายามทำงานอย่างเต็มที่ ทีนี้มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับว่าปัจจุบันคุณผู้ชมประเทศไทยของเรามีจุดตัดทางรถไฟทั่วประเทศ สองพันหกร้อยแปดสิบสี่ แห่ง แบ่งออกเป็นทางข้าม หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง จุด ทางลอด สองร้อยสิบสี่ จุด และทางเสมอระดับ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด จุดนะครับและถ้าเกิดดูเฉพาะทางเสมอระดับพบว่าที่ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายมีอยู่ด้วยกัน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า จุด หรือว่าคิดเป็นประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลืออีก หกร้อยยี่สิบเอ็ด จุดนี่แหละครับเป็นทางลักผ่านที่ไม่ถูกต้องคิดเป็นประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งจากสถิติอุบัติเหตุทางรถไฟพบว่าในช่วงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมามีอุบัติเหตุบริเวณจุดตัดจำนวน สามร้อยแปดสิบสาม ครั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายและมีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบแปด รายหรือถ้าเฉลี่ยในแต่ละปีนะครับจะเกิดอุบัติเหตุจุดตัดปีละประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งบาดเจ็บ เจ็ดสิบสี่ รายเสียชีวิต ยี่สิบแปด รายครับ ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราเปิดเผยว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น สิบเก้า รายแล้วหลังผู้บาดเจ็บสาหัสเสียชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งรายนะครับขณะที่ตอนนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ทยอยไปขอรับศพจากทางโรงพยาบาลตำรวจเพื่อนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปครับ นายดนุสรณ์คำมูลนาและนายอนิรุธแสงสีน้าชายและลูกชายของนางสาวรจนาคำมูลนาผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์รถไฟชนกับรถบัสนะครับติดต่อขอรับศพที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่วัดทรงธรรมจังหวัดพิจิตรครับ คุณอนุสรณ์บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากโดยไม่มีลางบอกเหตุเลย ส่วนในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาค่าสินไหมให้กับผู้เสียชีวิตทางครอบครัวก็อยู่ระหว่างการประสานงานเพื่อติดต่อขอรับความช่วยเหลือ ส่วนตัวเชื่อว่าเหตุการณ์นี้การรถไฟแห่งประเทศไทยจำเป็นต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบเพราะว่าในจุดนี้ไม่มีสิ่งป้องกันแต่ส่วนตัวก็คงไม่ไปฟ้องร้องเพื่อเรียกค่าเสียหายครับ
มันสูญเสียไปแล้วจะให้ผมเรียกร้องรายได้ถ้าเขาว่าเขาไม่ไม่ได้ผิดอะไรก็ ก็ผมก็เป็นแค่ประชาชนอ่ะผมจะไปเรียกร้องรายได้อ่ะ คือถ้าเขามองว่าเขาไม่ผิดมันก็ไม่ผิดไง แค่นั้นเอง
แต่ถึงขั้นจะมีการฟ้องร้องอะไรกับการรถไฟ
ไม่ไม่ไอ้เรื่องถามว่าฟ้องร้องไหมผมคงไม่ฟ้องร้องหรอกครับ ไม่ ไม่ฟ้องร้องหรอก
ด้านลูกชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดเลือกได้เนี่ยอยากจะขอชีวิตแม่กลับคืนมาเพราะที่ผ่านมายอมรับนะครับว่าทำไม่ดีกับแม่ไว้มาตลอดอยากจะขอโทษกับสิ่งที่แล้วมาโดยขอให้แม่อโหสิกรรมให้ สำหรับศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่ถูกส่งมาตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจแบ่งได้เป็นแรงงานข้ามชาติจำนวนหกคนและชิ้นส่วนอวัยวะอีกจำนวนสามชิ้นนะครับ ส่วนที่จุดเกิดเหตุวันนี้ครับมีเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางเตยอำเภอเมืองฉะเชิงเทราเอารถแบ็คโฮและอุปกรณ์ต่างๆไปช่วยกันถอดรั้วเหล็กริมทางรถไฟคลองแขวงกลั่นเพื่อนำหญ้าและวัชพืชที่กีดขวางการมองเห็นออกนะครับเป็นการปรับภูมิทัศน์โดยรอบ ด้านนายอำเภอเมืองฉะเทราเผยว่าด้านนายอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะครับเปิดเผยว่าขณะนี้เนี่ยทางจังหวัดกับการรถไฟแห่งประเทศไทยกำลังเร่งหารือติดตั้งสัญญาณเตือนความปลอดภัยบริเวณจุดตัดทางรถไฟนี้ให้เร็วที่สุด รวมทั้งสำรวจในจุดอื่นๆที่มีความอันตรายนะครับเบื้องต้นเนี่ยพบว่ามีสองจุดครับโดยเฉพาะจุดนี้เลยเพราะว่าเป็นทางเนินขึ้นไปจนถึงทางรถไฟก็เลยมักจะมองไม่ค่อยเห็นรถไฟสักเท่าไหร่เพราะว่ามีต้นไม้ต้นหญ้าเถาวัลย์พันรั้วอยู่ ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเนี่ยก็เคยประสานขอไม้กั้นขอสัญญาณไฟไปแล้วทางอำเภอก็ประสานต่อไปยังทางการรถไฟแต่เนื่องจากบริเวณนี้เป็นเส้นทางลักผ่านอย่างที่บอกครับทำให้การรถไฟไม่สามารถนำอุปกรณ์มาปิดกั้นพื้นที่ได้ ก่อนหน้านี้เคยจะมีการปิดเส้นทางนี้ด้วยเพราะว่ามีแผนจะก่อสร้างเส้นทางรถไฟรางคู่แต่ชาวบ้านก็ไม่ยอมครับเนื่องจากจะทำให้การสัญจรการเดินทางของชาวบ้านยากลำบาก ที่ผ่านมาพบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งแต่ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นกับคนนอกพื้นที่ แล้วหลังจากนี้จะให้มีพนักงานให้สัญญาณรถไฟประจำจุดนี้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง สองทุ่มเพื่อความปลอดภัย พลตำรวจตรีชวลิตสวัสดีผู้บังคับการตำรวจภูธรฉะเชิงเทราแถลงยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้มีทั้งหมด สิบเก้า รายจากเดิม สิบแปด รายนะครับโดยรายที่ สิบเก้า คือนายปัญญาศรีลารัตน์เสียชีวิตที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หลังย้ายไปรักษาตัวที่กรุงเทพเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา ส่วนผู้บาดเจ็บตอนนี้มีจำนวน สามสิบเก้า รายครับรักษาใน สี่ โรงพยาบาลในจำนวนนี้มีผู้บาดเจ็บสาหัสอยู่ห้อง ไอ ซี ยู สาม ราย ทีนี้เรื่องของการวิเคราะห์สาเหตุมีการวิเคราะห์กันนะครับว่าเกิดจากหนึ่งครับคนขับรถบัสไม่คุ้นชินเส้นทางโดยเฉพาะจุดตัดรถไฟ สองก็คือในรถบัสโดยสารเนี่ยมีการเปิดเพลงเสียงดังอาจจะทำให้คนขับไม่ได้ยินเสียงหวูดของรถไฟ สามก็คือจุดเกิดเหตุไม่มีเครื่องกั้นทางรถไฟครับแต่ว่ามีป้ายเตือนและสัญญาณไฟชัดเจน สี่ครับจุดเกิดเหตุมีลักษณะเป็นทางลาดชันอย่างที่บอกผู้ขับขี่เนี่ยต้องเร่งความเร็วเพื่อขับรถผ่านต้องเร่งเครื่องขึ้นไป แล้วห้าก็คือภายในรถบัสโดยสารเนี่ยบรรทุกผู้โดยสารมากกว่าปกติเวลาเร่งเครื่องขึ้นเนินมันก็เลยช้ากว่าปกติครับ และสุดท้ายหกก็คือรถไฟวิ่งมาด้วยความเร็วทำให้ไม่สามารถหยุดรถได้ทันในระยะที่มันกระชั้นชิด ส่วนเรื่องของคดีความนั้นคนขับรถบัสได้เสียชีวิตไปแล้วในทางคดีความอาญาก็คงสิ้นสุดลงแต่ในทางแพ่งนะครับผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บยังสามารถเรียกร้องจากบริษัทรถบัสคันดังกล่าวได้ ส่วนเงินที่ผู้เสียชีวิตจะได้รับจะมีสองส่วนครับส่วนแรกก็คือเงินจากประกันสังคมจะได้ค่าปลงศพจำนวน แปดหมื่น บาทในส่วนของค่ารักษาตามสิทธิประกันสังคม และในส่วนที่สองก็คือประกันภัยจากรถยนต์โดยสารที่มีประกันภัยอยู่ก็คือประกันภัยผู้ประสบภัยจากรถและประกันภัยประเภทสมัครใจคุ้มครองประเภทสาม เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับนายพิศักดิ์จิตวิริยะวสินนะครับรองปลัดกระทรวงคมนาคมและโฆษกกระทรวงคมนาคมแถลงความคืบหน้ากรณีรถไฟชนรถบัสโดยเฉพาะแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุบริเวณจุดตัดรถไฟแบ่งเป็นสองระยะครับระยะเร่งด่วนก็คือจะแก้ไขสัญญาณเตือนณจุดเกิดเหตุทั้งในส่วนของป้ายหยุดรถสัญญาณไฟกระพริบต้องให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์ส่วนระยะต่อไปก็จะดำเนินการตรวจสอบจุดตัดทางลักผ่านที่มีในปัจจุบันกว่า หกร้อยยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศว่าจะสามารถดำเนินการป้องกันได้อย่างไรบ้างครับ
ถ้าจำเป็นต้องมี ก็ให้ไปทำมาตรการความปลอดภัยก็คืออาจจะต้องมีเครื่องกั้นมีป้ายแดงให้ชัดเจน แต่จุดตัดไหน ที่มีไม่ได้เพราะมันเป็นความปลอดภัยของรถไฟด้วย จำเป็นต้องปิดจริงๆอันนั้นต้องปิดจริงๆเลย
นอกจากนี้นะครับทางกรมการขนส่งทางรางก็จะมีการไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับสำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณจุดลักผ่านจุดตัดเหล่านี้นะครับโดยจะมีงบประมาณ ยี่สิบเก้าล้านห้าแสนบาทโดยจะมีการศึกษากันต่อไปแล้วก็ให้แล้วเสร็จในช่วงต้นปีหกห้านะครับ มาดูเรื่องการเมืองกันบ้างคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้ สิบสอง ตุลาคมแล้วอีกสองวันเท่านั้นนะครับก็จะถึงวันนัดหมายการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎรที่อ้างว่าจะมีการปักหลักค้างคืนยืดเยื้อที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลแล้วล่าสุดวันนี้ทางสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษายังมีการแถลงเรียกร้องให้คนที่เห็นด้วยนะครับหยุดเรียนในวันที่ สิบสี่ เพื่อไปร่วมการชุมนุมซึ่งเรื่องนี้ทางด้านพลเอกประวิตรรองนายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นว่าน่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้และประเมินว่าคนที่ไปเข้าร่วมการชุมนุมก็ไม่น่าจะมีมากครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีพูดถึงการชุมนุมของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎรในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ที่มีการรายงานข่าวว่าจะเคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาลนะครับโดยบอกว่ามีการเตรียมการไว้แล้วเบื้องต้นอยากจะพูดคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุมแต่กลุ่มผู้ชุมนุมไม่พูดคุยด้วย ซึ่งยืนยันในส่วนของผู้ปฏิบัติงานจะทำตามกฎหมายและห้ามเข้าใกล้ทำเนียบรัฐบาลในระยะ ห้าสิบ เมตร รวมถึงไม่กังวลโดยประเมินว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะเดินทางมาชุมนุมไม่มาก แต่ก็ยังไม่ขอประเมินว่าการชุมนุมจะยืดเยื้อหรือไม่ ยืนยันว่าสามารถเอาอยู่ครับ
ไม่กังวลนะครับ นะครับ เพราะว่าเราก็ก็ เราก็เราก็อยากจะคุยกับเขาอะนะเราอยากจะทำความเข้าใจครับ เพราะว่าผมผมก็คิดว่าคงจะมาไม่มากนะ นะครับ ไม่ได้ประเมินยังไม่ประเมิน ไม่ประเมิน ไม่ไม่ประเมินอะไรเลยนะ แต่ว่าคิดว่าเอาอยู่นะ
ด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติพูดถึงข่าวกลุ่มผู้ชุมนุมจากต่างจังหวัดที่จะมาสมทบนะครับว่าจากข้อมูลปัจจุบันพบว่ามีจำนวนไม่มากเท่าไหร่และยังไม่ถึงหลักหมื่นและการเคลื่อนคนมีฝ่ายการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ไม่ขอบอกว่าเป็นฝั่งไหน แต่ก็ไม่ได้ประมาทหรือว่าปรามาสนะครับและยังไม่ได้รับรายงานถึงการเข้ามาสร้างสถานการณ์ของมือที่สามแต่ก็ได้เตรียมการรับมือไว้แล้ว ทางด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีไม่ขอแสดงความเห็นกรณีกลุ่มคณะราษฎรนัดชุมนุมใหญ่ สิบสี่ ตุลาคมพร้อมบอกว่าจะปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลและขับไล่นายก โดยบอกว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้เตรียมความพร้อมรับมือแล้วเช่นเอกสารสำคัญอาคารต่างๆและรถยนต์ก็เลยไม่ค่อยห่วงและหากเจ้าหน้าที่สามารถเข้ามาทำหน้าที่ได้ก็ไม่เป็นปัญหา ส่วนจะมีสถานที่ทำงานสำรองหรือไม่ตนยังไม่ทราบและไม่รู้ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะชุมนุมค้างคืนนานเท่าเท่าไหร่อีกทั้งวันที่ สิบสี่ ตุลาคมคณะรัฐมนตรีมีกิจกรรมจิตอาสาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยลงกรณ์รังสิตนะครับก็เลยไม่ค่อยมีครม.เข้าไปทำงานที่ทำเนียบครับ ส่วนเจ้าหน้าที่ยังทำงานปกตินะครับถ้าเกิดเข้าไปภายในทำเนียบได้ แล้วก็ย้ำว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะดูแลให้เกิดความเรียบร้อยเพื่อไม่ให้มีการปะทะกันเพราะไม่ใช่นโยบายของรัฐบาลครับ เปลี่ยนมาดูกรณีครอบครัวผู้เสียหายนะครับที่ไปร้องกับทางกระทรวงสาธารณสุขขอความเป็นธรรมเพราะว่าไปทำคลอดไปคลอดลูกกับหมอท่านหนึ่งที่โรงพยาบาลสมุทรสาครแล้วปรากฏว่าเด็กทั้งสามคนเสียชีวิตตอนนี้ทางกระทรวงได้เตรียมตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงแล้วครับ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับนำผู้เสียหายที่คลอดลูกกับนายแพทย์คนหนึ่งที่โรงพยาบาลสมุทรสาครแล้วปรากฏว่ามีเด็กเสียชีวิตสามรายไปร้องเรียนที่กระทรวงสาธารณสุขครับคือรายแรกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมรายที่สองเดือนกันยายนและรายที่สามเดือนตุลาคม นายอัจฉริยะบอกว่าการเสียชีวิตของเด็กน่าจะเกิดจากความผิดพลาดของหมอซึ่งครอบครัวผู้เสียหายรายแรกนั้นคุณแม่อายุ สี่สิบสาม ปีพ่อแม่ไม่เคยได้รับศพเด็กนะครับโดยได้ข้อมูลว่าศพลูกเนี่ยถูกนำไปรวมกับศพไร้ญาติ ทางด้านหมอก็อ้างว่าเด็กเสียชีวิตตั้งแต่ในท้อง ส่วนรายที่สองเป็นคุณแม่อายุ ยี่สิบห้า ปีเผาศพลูกไปแล้ว และรายที่สามอายุ ยี่สิบห้า ปีเช่นกันนะครับคุณแม่ส่งศพลูกไปชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งสำหรับสองรายหลังนี้นะครับตอนตรวจครรภ์เนี่ยคือเด็กปกติดีครับแต่พอผ่าออกมาแล้วเด็กเสียชีวิตในเวลาไม่นาน ซึ่งผู้เสียหายทั้งสามครอบครัวยังติดใจสาเหตุของการตายและต้องการให้ทางโรงพยาบาลรับผิดชอบโดยเร็ว ด้านนายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขตั้งคณะกรรมการจากโรงพยาบาลขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะครับซึ่งสำหรับผู้เสียหายสามารถขอรับการเยียวยาตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ได้ ส่วนเรื่องของคุณภาพโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลสมุทรสาครเป็นโรงพยาบาลที่มีผู้ป่วยเข้ามาคลอดเยอะครับปีละประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น รายมีทีมแพทย์เฉพาะทาง แปดถึงเก้า คนส่วนมีการเสียชีวิตเท่าไหร่ในแต่ละปีเนี่ยตอนนี้ตรวจสอบอยู่เบื้องต้นคาดว่าอัตราการเสียชีวิตน่าจะอยู่ในระดับปกติแต่ถ้าเกิดความผิดพลาดอย่างไรนะครับจะมีการส่งผู้ตรวจราชการเข้าไปตรวจสอบโรงพยาบาลอีกครั้งน่าจะใช้เวลาไม่เกินสามเดือนไปฟังเสียงครับ
ก็ยินดีให้ตรวจสอบนะครับแล้วก็ในส่วนของศพแรกเนี่ยเดี๋ยวจะมีการคืนให้นะครับภายในสัปดาห์นี้นะครับเพื่อให้ไปทำพิธีทางศาสนา นะครับแล้วก็ในส่วนของเอกสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นเวชระเบียนหลักฐานต่างๆก็จะส่งให้กับพนักงานสอบสวนภายในสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันพอเราดำเนินคดีก็ต้องไปร้องแพทยสภาเรื่องจรรยาบรรณแพทย์อีกอีกอีกประเด็นหนึ่งก็แล้วแต่แพทยสภาจะดำเนินการอย่างไรแต่ในส่วนของเราเนี่ยก็จะมีการดำเนินคดีกับหมอที่ทำคลอดแน่นอน
พักสักครู่นะครับช่วงหน้าลิ่นไฟยังไม่ทันจางแต่ตอนนี้กรมอุตุเตือนแล้วว่าประเทศไทยอาจจะต้องเจอกับพายุลูกใหม่รายละเอียดเป็นอย่างไรพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
อ่ะงั้นบุหรี่ไฟฟ้า
โอ้โห อันเนี้ยหนักเลย
ถ้าคุณคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยงั้นมาฟังความจริงกัน
ในบุหรี่ไฟฟ้าก็จะมีนิโคติน สารพิษอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งมีผลต่อปอดทางเดินหายใจหัวใจหลอดเลือดหายนะก็มะเร็ง
รู้ความจริงขนาดเนี้ย คิดเอาเองแล้วกันครับ
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวดเราล็อกความอร่อยความสะอาดเพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อนเสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อยน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
มันเน่าแล้ว
ยังไม่กินรู้ได้ไงว่าเน่า ถึงจะเน่าก็ต้องกิน
บังคับกันได้ด้วยเหรอ
กิน
เฟรนลิขิตบันดาลชักพา
บางครั้งชอบอะไรเหมือนกันแค่ทักทายกันลิขิตกลายมาเป็นเพื่อน คนเนี้ยเป็นพี่เป็นน้องไม่ต้องเรียกร้องก็ลิขิตเป็นเพื่อน เฟรนลิขิตได้ด้วยฮานามิ
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวดเราล็อกความอร่อยความสะอาดเพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อนเสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อยน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
วันนี้บ้านมีอะไรมากกว่าที่คิด มีตัวเล็กที่เพิ่งรู้ว่าไม่เด็กแล้ว มีเรื่องหยอกกันจนซี้ปึก มีช่วงเวลาพิเศษให้กันได้มากขึ้น เพราะบ้านเป็นได้มากกว่าที่เคย
เมืองฉางอันมีหนึ่งร้อยแปดฟาง มีหอสังเกตการณ์ทุกสามร้อยเก้าพลเฝ้าระวังทั้งหมดเป็นพลหน้าไม้ที่แม่ทัพเจียตู้สื่อส่งมา มีสายตาแม่นยำ มองเห็นทุกความเคลื่อนไหว สามร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อพลเฝ้าระวังเห็นการเคลื่อนไหวผิดปกติ จะใช้รหัสลับแจ้งไปทางจิ้งอันซือทันที คำสั่งของจิ้งอันซือนั้นเพียงพริบตาเดียวก็ส่งถึงทั่วเมืองฉางอัน
<laughs> มาถ่ายรูปกัน ว้าย ผมขาดหลุดร่วง ต้องนี่ Sunsilk Natural Anti Hair Fall พร้อมสารสกัดมะกรูดและอัญชัน ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงสองเท่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ หมดกังวลเรื่องผมขาดหลุดร่วง
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาด เพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อน เสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อย น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
จัดไป สามดี
เพื่อลูก
จัดมาโดนใจเต็มเต็มดูเม็กซ์ดูโกล สามดี
แนะนำใหม่สูตรผสมใยอาหาร สาม ชนิด
สนับสนุนโดย หัวเว่ย MateBook สิบสี่ ให้คุณได้มากกว่า
Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังครับนอกจากพายุลินฟาที่ถล่มเวียดนามพัดเข้าสปป.ลาวและทำให้อีสานตอนบนมีฝนตกหนักไปแล้วปรากฏว่าตอนนี้กรมอุตุเตือนว่ามีพายุลูกใหม่ที่ส่อแววจะเป็นพายุโซนร้อนด้วยนะครับจอจะถล่มเวียดนามแล้วเดี๋ยวจะกระทบไทยเดี๋ยววันนี้มีรายละเอียดมาฝากกันขณะที่ตอนนี้ภาคใต้เองก็ยังคงเจอกับน้ำท่วมหนักต่อเนื่องครับ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนพายุระดับสองหรือว่า depression บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ โดยตอนประมาณ สิบ โมงครับศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ทะเลจีนใต้ตอนบนความเร็วลมสูงสุด ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับสามหรือว่าโซนร้อนในวันนี้ มีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำแล้วก็เข้าสู่เวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลานะครับโดยจะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นบริเวณด้านตะวันออกและตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะครับ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สาม เมตรก็ขอให้ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังถ้าให้ดีก็งดการเดินเรือในระยะนี้นะครับ ทางด้านนายชวลิตจันทรรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททีม Consulting Engineering and Management จำกัดมหาชนหรือว่าทีมกรุ๊ปโพสต์ใน Facebook ครับว่าจะมีพายุเข้าไทยช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ตุลาคมก็คือพายุลินฟาส่งผลให้วันนี้เนี่ยมีฝนตกหนักในพื้นที่ลาวใต้มีฝนตกปานกลางในอุบลราชธานีศรีสะเกษแล้วก็มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นทั่วไปทั่วทั้งภาคอีสาน ส่วนพรุ่งนี้นะครับ สิบสาม ตุลาคมจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นโดยทั่วไปในภาคกลางและภาคอีสานนี่คือลูกแรกนะครับ พายุลูกที่สองเนี่ยคือพายุ depression ที่คาดว่าจะก่อตัวขึ้นในทะเลจีนใต้ฝนตกหนักถึงหนักมากที่เกาะไหหลำขึ้นฝั่งเวียดนามและจะส่งผลกระทบต่อไทยในวันที่ สิบห้า ตุลาคมโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางภาคตะวันตกเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์อย่างนี้รวมถึงภาคใต้นะครับ ส่วนพายุ depression ลูกที่สามครับคาดว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกติดกับชายฝั่งฟิลิปปินส์ทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากที่กรุงมะนิลาและพื้นที่ใกล้เคียงแล้วลูกนี้ลูกที่สามจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้แล้วก็ไปทางทิศตะวันตกขึ้นฝั่งเวียดนามเคลื่อนที่เข้ากัมพูชาแล้วจะส่งผลต่อไทยในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ตุลาคมจะทำให้เกิดฝนตกหนักที่ตราดและประจวบคีรีขันธ์และฝนตกปานกลางในพื้นที่อีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลครับ ทีนี้ไปดูเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับมีการตรวจสอบต้นจามจุรีขนาดใหญ่ต้นนี้ครับที่ล้มทับกำแพงวัดถ้ำเสือวิปัสสนาอำเภอเมืองกระบี่เสียหายครับแล้วก็ทับสายไฟขาดด้วยหลังฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายวันทำให้ดินเนี่ยทรุดตัวจนเกิดเหตุแบบนี้ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาพนมเบญจาจังหวัดกระบี่สำรวจปริมาณน้ำน้ำตกห้วยโต้พบว่าน้ำเพิ่มขึ้นนะครับกระแสน้ำเนี่ยไหลแรงลงมาจากเทือกเขาก็เลยเตือนประชาชนนักท่องเที่ยวงดเข้าพื้นที่ชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยเพราะอาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากได้เพราะว่าอย่างที่บอกฝนตกหลายวันแล้ว จากไทยนะครับไปดูที่เพื่อนบ้านของเรากันบ้างเพราะว่าตอนนี้เวียดนามเองก็เจอกับน้ำท่วมและดินถล่มจากฝนที่ตกหนักในพื้นที่ตอนกลางของประเทศตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วก็ได้รับผลกระทบแรงขึ้นครับจากพายุลินฟาที่เพิ่งจะพัดขึ้นฝั่งในจังหวัดกวางนามและกวางไงเมื่อวานนี้ทำให้ฝนเนี่ยมันตกหนักขึ้นไปอีก ทาง วี เอ็น Express สื่อท้องถิ่นเวียดนามรายงานว่าบางพื้นที่บ้านเรือนหลายร้อยหลังนะครับจมอยู่ใต้น้ำสูงเกือบสี่เมตรส่วนบ้านเรือนกว่า หนึ่งแสน หลังในพื้นที่ตอนกลางก็จมอยู่ใต้น้ำมีตั้งแต่ ศูนย์จุดสาม ไปจนถึง สาม เมตรนะครับ จนถึงตอนนี้มีชาวเวียดนามเสียชีวิตจากน้ำท่วมและดินถล่มแล้วอย่างน้อย ยี่สิบ รายสูญหาย สิบสี่ คนและมีกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน คนไม่มีที่อยู่อาศัย โดยที่จังหวัดกวางนามที่มีสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังอย่างฮอยอันมีผู้เสียชีวิต ห้า รายจังหวัดกวางจีมีผู้เสียชีวิต หก ราย ส่วนจังหวัดเถื่อเทียนเวนะครับ มีซึ่งมีเมืองมรดกเนี่ยก็คือเมืองเวเนี่ยพบผู้เสียชีวิตแล้ว สาม ราย วันนี้ทางกระทรวงกลาโหมเวียดนามยังได้ระดมพลเจ้าหน้าที่ทั้งทหารตำรวจอาสาสมัครกว่า เก้าพัน หกร้อย นายไปเร่งช่วยเหลือประชาชนด้วย ขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาและอุทกศาสตร์ของเวียดนามคาดว่าพายุ Depression อีกลูกกำลังก่อตัวบริเวณทะเลตะวันออกและคาดว่าจะทวีกำลังขึ้นในขณะเคลื่อนเข้าสู่น่านน้ำของเวียดนามนับเป็นพายุลูกที่เจ็ดของปีนี้ ส่วนเพื่อนบ้านอีกประเทศกัมพูชาครับเหตุน้ำท่วมฤดูมรสุมตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสิบเอ็ดรายในจำนวนนี้เนี่ยสิบรายจมน้ำอีกหนึ่งรายถูกฟ้าผ่า พายุโซนร้อนทำให้ฝนช่วงมรสุมตกหนักขึ้นครับทำให้มีน้ำท่วมฉับพลันในหลายจังหวัดตั้งแต่สัปดาห์ก่อนทั้งในจังหวัดพระตะบองโพธิสัตว์บันทายมีชัยอุดรมีชัยพระวิหารและกำปงสปือครับ จากเรื่องของฝนฟ้าอากาศมาดูเรื่องของโรคกันบ้างนะครับโควิด สิบเก้า ครับตอนนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาอ้างผลตรวจโควิด สิบเก้า บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นลบนะฮะคือไม่มีเชื้อแล้วแต่ไม่ยอมออกมาแสดงหลักฐานยืนยันครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอ้างว่าเขามีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นลบแน่นอนแล้วนะครับและพร้อมจะไปหาเสียงที่รัฐฟลอริดาแล้วโดยเขาทำงานอย่างหนักเพราะนี่ถือเป็นการเลือกตั้งที่เขาต้องชนะ นายทรัมป์พูดเรื่องนี้เมื่อวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่นระหว่างโทรศัพท์คุยกับกลุ่มผู้สนับสนุนแต่เขาไม่ได้พูดถึงหลักฐานอ้างอิงนะครับ ท่าทีของผู้นำสหรัฐมีขึ้นหลังดร.ชอนคอลเล่แพทย์ประจำทำเนียบขาวนะครับระบุในแถลงการว่าประธานาธิบดีทรัมป์ไม่มีความเสี่ยงที่จะแพร่เชื้อแล้วแต่ก็ไม่ได้แสดงหลักฐานการตรวจว่าเป็นลบหรือไม่ นอกจากนี้ทรัมป์ยังได้ทวีตข้อความการรับรองของแพทย์ประจำทำเนียบขาวบอกว่าผมเนี่ย ไม่ติดโควิดอีกแล้วใช้คำว่ามีภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็จะไม่แพร่เชื้อด้วยเป็นเรื่องที่ดีที่ได้รู้เช่นนี้คือพอทวีตแบบนี้ Twitter ขึ้นข้อความเตือนเลยครับคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นะฮะว่าข้อความนี้เนี่ยฝ่าฝืนกฎเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือว่าเป็นอันตรายได้ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือมีงานวิจัยของนักวิจัยชาวออสเตรเลียที่มีการเปิดเผยในวารสารการแพทย์ Virology นะครับว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่ทำให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า นี้เนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่บนพื้นผิวต่างๆเช่นธนบัตรหน้าจอมือถือแก้วหรือว่าสแตนเลสได้นานถึง ยี่สิบแปด วันซึ่งนี่สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นในการที่ต้องรักษาความสะอาดต้องล้างมือบ่อยๆเพื่อป้องกันโรคนะครับคือนักวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าภายใต้อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นานถึง ยี่สิบแปด วันแพร่เชื้อได้นาน ยี่สิบแปด วันบนพื้นผิวราบเรียบอย่างที่บอกซึ่งนานกว่าผลการศึกษาชิ้นอื่นๆก่อนหน้านี้ ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่สามารถอยู่บนพื้นผิวได้นานกว่าเมื่อเทียบกับไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ ที่มีชีวิตอยู่ได้นานถึง สิบเจ็ด วันเท่านั้น นักวิจัยทดลองในห้องมืดนะครับโดยเปรียบเทียบอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบ สามสิบ และ สี่สิบ องศาเซลเซียสซึ่งไวรัสมีชีวิตอยู่ได้นานขึ้นเวลาที่อากาศเย็นและอยู่รอดได้นานบนพื้นผิวเรียบมากกว่าพื้นผิวขรุขระ รวมถึงอยู่ได้นานบนธนบัตรกระดาษมากกว่าธนบัตรพลาสติกด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูสถานการณ์โควิดในไทยกันบ้างครับหลังเราพบคนขับรถชาวเมียนมาสามคนติดเชื้อที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากตอนนี้เนี่ยต้องเร่งตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะชาวเมียนมากลุ่มเป้าหมายประมาณ สองพัน คนแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบสอบสวนโรคผู้ใกล้ชิดมีการกักตัวไปแล้วเจ็ดสิบสี่คนพร้อมประกาศให้ชาวเมียนมาในพื้นที่และก็บริเวณใกล้เคียงต้องเข้าไปรับการตรวจคัดกรอง นายกเทศมนตรีนครแม่สอดบอกว่าตอนนี้สั่งปิดโรงเรียนเทศบาลในสังกัดนครแม่สอดไปแล้วสิบเอ็ดแห่งแล้วเดี๋ยวประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ยังเตรียมเสนอคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตากให้ออกประกาศบังคับนะครับให้ทุกคนในอำเภอแม่สอดต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วยถ้าเกิดไม่ปฏิบัติตามจะมีโทษปรับนะครับ ทั้งหมดนี้คือ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังประจำวันจันทร์นี้วันนี้ผมแบงค์พบเอกพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ